ครับวันนี้จะมาแนะนำแนวทางการแก้ปัญหาสำหรับท่านไหนที่ใช้ iPhone หก หก Plus หรือ iPad mini นะครับที่ iOS สิบสองจุดห้าจุดเจ็ด เนี่ย จะไม่สามารถโหลดแอปพวก Face Line iG แล้วก็แอปของพวก YouTube แอปของ Google น่ะจะโหลดไม่ได้เลยตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันจะแจ้งว่า iOS ของเราเวอร์ชันต่ำไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันต้อง iOS สิบสาม หรือ สิบสี่ ขึ้นไปเนาะ แต่ iPhone ที่จะโหลดได้เนี่ยก็คือพวก iPhone เจ็ด ขึ้นไปเออหรือ หก เอส นะ หก เอส ได้นะครับ หก เอส เพราะ หก เอส เนี่ย อัพได้ถึง สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด ประมาณนี้นะครับ แล้วเครื่องเราโหลดไม่ได้ต้องทำยังไงนะครับ ตอนนี้ที่ผมช่วยแก้ปัญหาให้สมาชิกเนี่ยก็คือวิธีการคือผมจะใช้ iPhone เครื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็น iPhone เจ็ด นะ นะครับ iPhone เจ็ด ก็คือจะนำ Apple ไอ ดี ของเพื่อนสมาชิกเนี่ยมาเข้าเครื่องนะครับ เครื่องจะต้องเป็นเครื่องเปล่านะครับ เพราะว่าเครื่องที่จะทำจะต้องเป็นเครื่องเปล่าถึงจะโหลดแอปได้ นำ Apple ไอ ดี ของเพื่อนสมาชิกเนี่ยมาเข้าเครื่องนะครับ Apple ไอ ดี ที่เราใช้แนะนำว่าจะต้องสมัครใหม่นะครับ เพื่ออะไร เพื่อข้อมูลในเครื่องเรามันจะยังไม่ต้องมีใน iCloud อ่ะนะครับ สมัครใหม่เลย ก็คือเราสมัครเองนะสมัครในเครื่องของเราอะครับ สมัครได้ แต่ว่ามันจะโหลดแอปไม่ได้เฉยๆนะครับ โหลดเสร็จสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะนำ Apple ไอ ดี ของเพื่อนสมาชิกที่เขาสมัครเองอะมาเข้าเครื่อง พอเข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการโหลดแอปที่ต้องการอะทั้งหมดลงเครื่องก่อน แล้วไอแอปที่โหลดเนี่ยมันจะไปอยู่ในสินค้าที่ซื้อแล้วของ Apple ไอ ดี นะครับโอเคทีนี้มาดูวิธีการโหลดนะครับสำหรับการสร้างประวัติเสร็จเรียบร้อยเนาะวิธีการโหลดโหลดยังไงสำหรับเครื่องเรานะครับ ในกรณียังไม่มีแอปใช่ไหมหลังจากที่โหลดสร้างประวัติเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปตรง App Store นะครับ เสร็จแล้วไปรูปโปรไฟล์ของเรา จะมีคำว่าสินค้าที่ซื้อแล้วนะครับ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า จะเห็นว่าจะมีแอปที่โหลดสร้างประวัติไว้ให้ อันนี้คือ อันนี้ผมสร้างประวัติให้เพื่อนสมาชิกนะครับ คนที่เขาโหลดเองไม่ได้ก็จะสร้างประวัติให้แบบนี้ แล้ววิธีการโหลดของเขาต้องทำยังไง เขาก็จะทำการกดรูปเมฆเลยครับ แบบนี้ปุ๊บเข้าไป อ่า เสร็จแล้วมันจะเด้งแจ้งมาว่าเครื่องของคุณ iOS ไม่ถึง สิบสาม แต่คุณจะยังสามารถโหลดได้อยู่ด้วย Apple ไอ ดี นี้ก็ทำการกดดาวน์โหลดต่อเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดต่อแบบนี้ปุ๊บนะครับ ตัวแอปที่เราโหลดมันก็จะมาโชว์อยู่ด้านนอกตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอมันนะครับ มันกำลังโหลดอยู่ เนี่ยครับ วิธีการโหลดโหลดแบบนี้เลย อยากได้แอปไหนก็กดโหลดแบบนี้เลยนะครับ กดรูปเมฆดาวน์โหลดเลยนะครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เราสั่งโหลดเมื่อสักครู่นี้นะครับ แอปก็จะเริ่มโชว์แล้วเห็นไหมนะครับ แอปก็จะโชว์ขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ต้องรอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับ ถึงจะเข้าใช้งานได้ เราก็จะเข้าใช้งานได้ปกติเหมือนกับเครื่องรุ่นใหม่เลยทีนี้